สวัสดีค่ะโค้ชปุ๊กกี้นะคะ สาวๆคนไหนอยากมีเอวบางร่างน้อยนะคะ ต้องติดตามคลิปนี้ค่ะ ไปดูกันนะคะ มีท่าไหนบ้างค่ะ
C'est le temps d'un monde qui ne tourne plus autour, le sentiment qu'on doit passer notre tour. Je ferai pas semblant, j'ai
ท่าแรกนะคะ เซตท่าแบบนี้นะคะ คือนอนนะคะ หลังให้ชิดเบาะนะคะ แล้วก็ชันขาขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอามือนะคะ วางข้างลำตัว แล้วก็ยกนะคะ ส่วนบนขึ้นนะคะ หลังไหล่ส่วนบนนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการเอียงซ้ายและขวานะคะ ทำจนครบค่ะ แบบนี้นะคะ แตะที่ขาได้เลยนะคะ เราจะเกร็งท้องนะคะ แล้วก็ไม่เกร็งคอนะคะ ตามองไปข้างหน้านะคะ เริ่มได้เลยค่ะ
Cherche pas, mais rien ne changera. Et dans tes bras, ou sous les draps, moi j'y crois pas. C'est le temps d'un monde qui ne tourne plus autour, le sentiment qu'on doit passer notre tour. Je ferai pas semblant, j'ai pas le
ท่าต่อไปนะคะ นอนหลังชิดเบาะนะคะ อย่าหลังโก่งนะ แล้วก็เอามือแตะหูนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการยกส่วนบนนะคะ ส่วนไหล่ขึ้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ บิดตัวนะคะ แล้วก็แตะนะคะ ศอกขวานะคะ แตะเข่าซ้ายนะคะ สลับกันนะคะ แบบนี้ซ้ายขวานับหนึ่งนะคะ ทำจนครบนะคะ เริ่มเลยค่ะ
Moi dans tes bras, non, j'y crois pas. C'est le temps d'un monde qui ne tourne plus autour, le sentiment qu'on doit passer notre tour. Je ferai pas semblant, j'ai pas le temps pour ça. De rester avec toi. C'est le temps de changer nos mots d'amour, nos sentiments s'effacent de jour en jour. J'ai pas le temps, je fais pas semblant pour ça. Mais c'était bien avec toi. C'est le temps d'un monde qui ne tourne plus autour. Mais c'était
ท่าต่อไปนะคะ ใช้วิธีการยกขาขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้ตั้งฉากนะคะ แล้วก็เอามือนะคะ แตะใบหูหลังนะคะ ดันนะคะ ให้ชิดเบาะนะคะ หมุนสะโพกขึ้นมานะคะ แบบนี้ แล้วก็มือแตะหูนะคะ หลังจากนั้นยกนะคะ ส่วนไหล่ขึ้นนะคะ เกร็งท้องนะคะ ตามองไปข้างหน้านะคะแล้วก็ เริ่มจากซ้ายและขวานะคะ ทำแบบนี้ นะคะเอียง นะคะ แตะ แตะนะคะ ทำทั้งซ้ายและขวานะคะ ทำจนครบนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
De changer nos mots d'amour, nos sentiments s'effacent de jour en jour. J'ai pas le temps, je fais pas semblant pour ça. Mais c'était bien avec toi. Notre bateau est déjà sous l'eau depuis qu'on l'a laissé, laissé, laissé couler. Le courant glisse sur ma peau, il m'emmènera tellement, tellement, tellement loin. Il y a ce froid entre toi et moi. Je te cherche pas, mais rien ne changera.
ท่าต่อไปนะคะเอนตัวนะคะลงมาเกร็งท้องนะคะ แล้วก็เหยียดขานะคะ ไปสองข้างพร้อมกับดึง เข้ามานะคะทีละข้าง มือแตะหูค่ะ แล้วก็บิดนะคะช่วงบิด นะคะก็เราก็จะต้องเกร็งท้องแล้วก็หายใจออกสลับข้างค่ะ ซ้ายและขวานะคะ แบบนี้ นะคะ เริ่มกันเลยดีไหมคะ เริ่มค่ะ
Pas le temps, je fais pas semblant pour ça. Mais c'était bien avec toi. On peut se battre, on peut se battre. Encore une fois, encore une fois. Moi dans tes bras, moi dans tes bras. Non, j'y crois pas. C'est le temps d'un monde qui ne tourne plus autour, le sentiment qu'on doit passer notre tour. Je fais pas semblant.
ค่ะจบไปแล้วนะคะ มีใครอยากลดนะคะส่วนไหนนะคะพิมพ์มาบอกกันได้เลยค่ะหรืออยากประเมินสุขภาพนะคะว่าเราจะต้องเน้นโภชนาการด้านไหนนะคะก็ทักโค้ชมาได้ค่ะอย่าลืมนะคะอยากหุ่นสวยนะคะทำตามกันนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
Le temps d'un monde qui ne tourne plus, mais c'était bien avec toi.